เล่นได้ไม่เต็มที่ครับ แล้วต้องให้อาญาไปเคลียร์เลนกลางและทาร่าไปรีเลือดก่อนนะ
ครับผมเจ็บนะครับ แต่ทาร่าไอตัวของทาร่าเองก็ไม่เป็นไรมากก็เป็น roam อะเนาะก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วดูครับอินซี่ครับดูการจัดเลนครับส่งตัวของฉีไปอยู่ข้างล่างนะครับเอาคาเฟนี่อยู่ล่างนะไม่เอาหนีไฟนะคิดว่านะไม่ให้อยู่กับเอลสูนะครับ
ความเร็ว อืม โอ้แล้วขึ้นมาข้างบนครับ
นะแล้วมาครับ
แรมเพจเวลสามแล้วครับขณะที่ทาร่าเวลสองครับและเลนจะเป็นเฟเนล
ใช่ครับใส่เข้ามาครับอ่าแล้วมาต่อครับก็ยอมปล่อยไปก่อนเนาะอ่านะครับรับแสงไปครับอือ
เอ้ยปาด เอาแล้วครับทายาอาร่าดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดช่วงแรกทำได้ดีครับ ดี เค Chipper
นะ แล้วต้องบอกน้ำมาหลอกตอบโจทย์นะครับผมอืมกับการเจอกับไอ้พวกถึกๆนะครับมีเกาะมันปาด true damage นะครับอย่าลืมนะครับ
ทำ
อืม
ทำอะไรก็ต้องรีบทำครับก่อนที่คู่หูนี่จะเลเวลสี่ครับ
ใช่พอสี่เขาจะเก่งขึ้นมาทันทีนะครับตันดะไปเล่นด้านล่างแทนครับหลังจากที่มีการสับเลนครับโอ้ยฟูสเลตไปครับ
โอ้โหไหลเข้ากำแพงไปแล้วครับอืม
เจ็บๆไปครับผม
เอาละฮะ ตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจครับ อ่า ครับผม
ครับผม
อืม
อ่ะแต่เราก็มารอดูกันนะครับรอให้ทีมงานแก้ไขปัญหานะครับผม ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่ฮะ สักครู่นะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตฮะ ในเกมที่เรียกว่าลุ้นกันด้วย ว่าทาร่าอาญาเป็นยังไง อ่าเหมือนเหมือนมีเสียงกลับมาแล้วครับ
มันจะกลับมาแล้วนะ
ครับผม
อ่ะกลับมาแล้วนะครับ
อ๋อโอ้ยเอามือทาบอกและคุณพระว่ายังไม่มีสกอร์แรกเกิดขึ้น
คุณพระ ทุกอย่างดูเงียบสงบนะครับผมเงียบอย่างไม่น่าเชื่อ
ข้างล่างไปแล้วครับอาญาทาร่า
ใช่ครับข้างล่างไปใส่แล้วครับผมโอ้โหแล้วคาเฟนี่ครับอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจครับผมโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะด้วยครับผม
เรียกว่า combo two in one ครับสปรินพร้อมกับปิดป้อมฮะถ้าอยู่คนเดียวนี่โอกาสรอดมีน้อยมาก
ใช่ครับ โอ้โหแล้วตี tower ครับเอาให้แตกก่อนห้านาทีก็ตีแตกได้พวกนี้ตีแรงครับผมโอ้โหรุมก็มาจากวันนี้ครับช็อกลงไปครับผมโดนไปสี่คนแล้วปาดมาแต่ damage จะปิดพอหรือเปล่าไม่พอแน่ๆครับแล้วทาร่าก็เดินออกไปแล้วก็จะมีแฮมกับเอลซูยืนอยู่ด้านหน้าครับมาหลอกโอ้โหยืนปาดมาแล้วยืนคุมมาขออีกหนึ่งปาดเรียกผมว่านักปาดโอ้โหแต่เขาไม่เข้าไปนะคิดว่าเข้าไปจะเสี่ยงเกินไป
กีร่ามาด้านหลังนะฮะ
ใช่ครับรอเล่นอยู่นะนี่ครับเดินเข้ามากระตุกจิตกระชากใจเอาน้องบอยก่อนเลยครับผมตามต่อมาด้วยแฮมตัวที่สองครับกดแข็งมาซื้อเวลาแต่ไม่ไหวครับผมโอ้โหได้เล่นพอสมควรครับเฟนิกกำลังเดินมาแต่คิดว่างานเลี้ยงน่าจะจบลงแล้วฮะ
เห็นแล้ว โอ้โหไม่สู้ไม่สนใจอาญาทาร่าครับไปเอาตัวด้านหลังบางๆก่อนนะครับตอบโจทย์เลยครับกับการที่พุ่งเข้ามาของกีร่ากัสเดวิด
ครับผม เติมเกมได้ทันเวลาพอดีนะครับผมถึงแม้ว่าจะได้ tower ไปกับด้านล่างครับแต่ว่าเงินยังช้อนมาอยู่กับฝั่งตัวเองได้บ้างนะครับผม
เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีในการตั้งรับมือกับคู่หูตัวนี้ให้ดีครับการแบ่งจำนวนคนสำคัญมากสำหรับ ดี เค Chipper นะ
ครับแต่กฎเกณฑ์ก็มีง่ายมากนะถ้ามันถึกมากก็ไปฆ่าตัวอื่นนะครับ
นั่นแหละครับ
โดดข้ามหัวไปเลยครับไม่ไม่สนใจตัวไปโพสองตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วเล่นใส่เลยครับนี่ครับแจกมาปึ๊กปักปึ๊กปักมาครับนี่ครับทานฟอร์มครับผมแซงเกรนกบไปหนึ่งดอกครับแต่ช็อคก็มาเติมจังหวะนี้ครับปาดเข้ามาหนึ่งทีครับแต่ดูแถวหลังครับแฮมพยายามจะเข้าไปป่วนซื้อเวลาให้เพื่อนครับแล้วทาร่าโดดเข้าไปหนึ่งดอกครับแต่ด้านหลังครับซองจินวูฟอเรนติโนอยู่ด้านกลางในวงเข้าไปรำต่อครับด้านซ้ายครับฉีโดนเก็บไปแล้วครับผมซื้อเวลาให้ถึงที่สุดนะครับด้านขวาครับผมเหมือนว่าเฟนิกก็ยังไม่ได้เล่นได้มากเท่าไหร่นะครับผมและกัสเตวิดก็รอดออกไปด้วยฮะ
เอาแล้วนะครับไม่ประสบความสำเร็จอีกครั้งนึงครับกับการเข้า fight ครับที่ยูจะฝืนกันไปของ Ghosty Esport Alpha แม้ว่าจะมีการทำเกมได้ก็จริงครับแต่ว่าไม่มีใครเดินต่อไปพร้อมกับทาร่ากับอาญาครับแล้วก็ตัวของแฮมเนี่ยก็เข้าลึกกันไปด้วย
ครับผม ใช่ครับแล้วใส่มาต่อครับเฟรดดี้เฟนทอมมาครับมารับ wave นะครับแต่อย่างว่านะคาฟินี่นี่ถ้าเกิดได้เล่นฟรีนะครับทายาอาร่านี่นะนะก็นั่นแหละครับอายาทาร่านะครับก็จะโดนลูดจนเจ็บนะครับผมเกาะเกิดไม่เหลือนะฮะ
ต้องดู skill Forest Song หรือว่า ulti ของอาญาให้ดี
ฮะ
นะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วมันยังมี cooldown ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในเลเวลแรก
ครับผมซีเรียยังไม่ได้เยอะเนาะนะครับก็ยังใช้ก็ต้องรอเวลาครับแต่ของก็ค่อยๆมาครับตอนนี้บูมสติ๊ก
นะครับ นี่โอ้โหภูมิติเอ่อแต่อาญานะครับปกติไม่ค่อยเห็นออกรองเท้ากันนะแต่อันนี้เอารองเท้าลด
ใช่
cooldown มาน่าจะเน้นเน้นรัว
น่าจะได้ cooldown นะครับ ใช่ครับโอ้โหแล้วยำครับผมบอกเลยว่ายำยำครับแต่ยังออกได้ครับแล้ว snipe พอดีครับผมน้องบอยฮะโอ้โหโปเชะ
น้องบอยอย่างมั่นครับ
แม่นมากครับ โอ้แต่ว่า จังหวะนี้คือกล้าเล่นมากครับอยู่ด้านหน้าฟอร์เรนด้วยนะครับผมแล้วให้ตัวของเฟนิกคุม object ส่วนด้านบนก็กาเฟนี่ครับพยายามจะไปรูด tower ดันต่อมีมาหลอกแวะไปด้วยครับส่งตัวของทาร่าไปรับนะครับผม
นี่ครับและกันป้อมไปแล้วด้วยครับเฟนิกนี่ดันยาวฮะ โอ้แล้วให้ทาร่ากับอาญากันสองคนครับไม่ได้คนเดียวเห็นหน้าจอให้คนเดียว
ครับเนี่ยฮะ
นี่ปิดป้อมด้วย
นี่ฮะพยายามจะมารับครับเนี่ยทายาอาร่าครับอยู่นี่ครับผม
โอ้แล้วตัดเลือดยังไม่มี
อ่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ครับฟอเรสซองเข้าไปครับป๊อเข้าไปครับผมทานฟอร์มมาแต่ไม่สนใจครับพยายามจะฝืนเคลียร์อย่างเดียวน้องบอยตัวเลื่อมมาเลยครับตัวเลื่อมแล้วยิงมาตกใจครับมีโคโนโฟดักไว้ก่อนหนึ่งจังหวะครับด้านขวาแฮมกันเลยจะมาไม่ฝืนเล่นครับส่วนด้านล่างครับโดน solo kill ไม่ solo kill ครับโดนแท็กสองครับเฟนิกโดนเก็บไปครับโดยคีล่ากับฟอเรนติโนฮะ
โอ้โดนซ้อนฮะ
ใช่ครับโอ้แล้วด้านหน้ามาต่อตรงนี้ครับยังเล่นไม่หยุดครับผมโอ้โหดู damage ครับของทางด้านอาญาทาร่าครับ snipe เข้ามาสแนปปุ้ยเหลือเลือดอยู่หน่อยเดียวนะครับแรงจริงครับแล้วตอนนี้ชาวเวอร์กำลังจะโดนขึ้นมากดดันครับผมโอ้โหแรมเพจโดนอีกหนึ่งจังหวะครับต้องรีบหนีนะครับสำหรับอลิสตัวน้อยด้านขวาครับตัวของฉีกำลังเดินตามมาแฮมรอดักครับแต่มีคนรอเห็นอยู่ครับแล้วด้านหลังก็ยังออกมาได้อยู่ฟอร์เรนได้รำครับแต่ว่ารำคู่นี้ไม่น่าจะตายไงต้องไหลมาโอ้โหดอกไม้ดอกนั้นไม่โดนเอลสูฮะ
โอ้ยถึงจังหวะที่ต่อตัวได้แล้วก็จริงครับแต่มันไปต่อไม่ได้ฮะแต่ตอนนี้เก็บมาแล้วสองทางครับ Ghosty Esport Alpha
ใช่ครับโอ้แล้วเฟนิกมาต่อด้วยนะครับยิงกดดันใส่สแนปปุ้ยครับมินซี่ครับ
โอ้โหและจะรวมตัวกันครับสี่คนที่ตรงกลางครับถ้าเกิดว่าล้มบอสอายาทาร่าไม่ได้นี่จังหวะไหลต่อไปตีสิ่งก่อสร้างแทบจะไม่มีเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วทาร่าอาญามันฝืนเคลียร์เก่งมากนะครับการจะไปเก็บป้อมใส่พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมีแต่ชื่อนี้นะครับมันโดดเด่นจริงๆ
ใช่ครับมันป่วนนะครับ
อ่า อ่าแล้ว Divinity นะครับอืมก็ไปดันนะครับแล้วทำให้ ดี เค Chipper ต้องเสียอย่างน้อยสองตัวเนี่ยแม้ว่าจะเก็บคิวได้ก็จริงแต่ว่าพื้นที่ป้อมไม่ได้เพิ่มนะ เพราะว่าการไปดันของตัว ดิไวตี้ เนี่ยจะดันลึกมากครับกว่าจะเดินกลับมาหรือว่าจะเคลียร์เอาสิ่งก่อสร้างได้เนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเละไปแล้วก็ได้ครับอย่างที่เห็น
ครับแต่ซันซันว่า DK Chipper ตอบตอบตอบโต้กับเกมได้ดีตรงที่ว่าส่งคีล่าไปเดินได้ดีนะครับผมโอ้โหแต่ว่าเจอไล่ออกมาครับมีคาฟิตี้ดักให้ก่อนคือคัตเดวิดเดินเดินเกมได้ดีอยู่นะครับในการที่พยายามไปเล่นอีกฝ้าของ
อู้
map นะครับที่ทาร่าอาญาไม่อยู่นะครับ
ตอนนี้นี่นาซาต้องคิดดีๆแล้วนะครับว่าจะปล่อยใครทิ้งไว้คนเดียวหรือเปล่า
เออเราจะทิ้งใครไว้ข้างหลังใช่ไหม เออ
ต้องรอ cooldown ดีๆครับมาแล้วครับ
ไปครับแปดนาทีจ้านะครับ Holy Dragon ครับกับตัวของ Infinite Slayer ครับมาแล้วนะครับ ส่งเอลสุขึ้นข้างบนกับทาร่าอาญานะครับ ไปรับ wave บนที่ทางฟาริโนดันไว้ก่อนนะ
นี่ฮะปุยเคลียร์เซเนลของเอลสูทิ้งไปครับ
ไปครับค่อยๆไล่เคลียร์ครับด้านล่างเปิดแล้วนะ Holy Dragon นะครับผมส่วน DK Chipper ยังโซน Infinite อยู่นะครับ
โอ้ยแล้วโฮลี่ดากอน
กับเฟนิกนะ
ห้าอ่ามาเฟนิกเฟนิกไม่เท่าไหร่นะครับอายาทาร่าเนี่ยฟอเรสตองมันจะหนักมากครับ
โอ้ไวจัด อุ้ย ใช่ครับมันจะมีความช็อตนะ
ใช่มันจะช็อตเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดครับ
โอ้ยจะเล่นใส่ครับแฮมครับอันตรายครับผมโอ้แล้วโดนไปหนึ่งนัดครับ
อือหื อ
The World
เอ้ย
Infinite Slayer มาแล้วเขาใส่ด้วยครับโอ้ยยังดีที่เก็บได้ครับ Infinite Slayer แล้วเข้าไปรำใส่ครับแต่รำไม่เข้าตัวนี้ไม่อยากรำด้วยครับผมโอ้สงสัยน่าจะสินได้จะเกรดสองแน่นอนฮะ
อืมเกียรติสองไม่ว่าดิเวตี้ครับพยายามจะแอบเนียนดีว่าเดอะเวิลด์ยังอยู่กันตรงนี้ครับ
ใช่ครับโอ้ยแล้วนี่ครับจะมาทำเหมือนเดิมครับกัสเดวิดครับแต่ว่าดิวินิตี้รู้ทันนะครับผมยังมี tower ตรงกลางและยังเหนียวอยู่นะครับตรงนี้ครับ
จะเดินกลับมาครับ เขาก็แพ็กกันแน่นเหลือเกินและเดอะเวิลด์ยิงมั่นด้วย
ใช่ครับโอ้แล้วช็อกไปแล้วนะครับผมใช่ครับช็อกไปแล้วนะครับกดสตรีทโฟกัสมาวิ่งใส่เลยครับผมเอาเลือดมาไม่รอช้าแล้วทำ
ไอ้น้องบอย
space ครับให้เฟนิกซ์ทำ wave ด้านล่างไปครับแล้วฟอร์เรนครับรามไปตัวนี้บอกเลยว่าไม่ยุ่งครับผม
อืม อ่าลงมาเกาะหัวครับแล้วก็ขึ้นไปต่อดิเวตี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะ
ใช่ครับอ่ามาแล้วครับ เปิดเพลงเต้นมาครับฟอเรสซองครับมาต่อครับเฟนิกซ์เข้ามายิงใส่ซองจินวูเจ็บมากนะครับผมซองจินวูต้องรีบถอยมีคนมารับแทนแต่รับไม่ไหวครับ damage ของฉีและผองเพื่อนครับแรงเกินไปด้านขวามีคีร่ากาจะเข้ามาล้วงครับแต่ว่าฉียังถอยออกไปได้ครับผมแล้วมาตรงนี้ต่อครับกดดิเซอร์ปิดป้อมไว้แล้วมาด้านหน้าครับเหมือนเดิมครับผมนาซาและตัวของผองเพื่อนครับยังคงอยู่ตรงกลางอินฟินิตสเลเยอร์ปล่อยตรงกลางไว้ก่อนแต่ว่าเลือดเหลือน้อยนะครับยอมถอยไปก่อนครับโกซิตี้
ยังกันได้ดีครับ DK Chipper นะครับจากการที่จะมารุมมาตุ้มกับแก๊งทายาอาร่าและของเพื่อนของเขา Ghosty Sport Alpha เมื่อกี้ต้องชมแฮมด้วยครับที่ผลักครับสแนปปุ้ยแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยฆ่าได้เร็วมากครับ
อ่ะแต่ว่าตรงนี้ครับ Infinite Slayer ที่จะต้องมารอเคลียร์ครับผม
เอาละฮะคีบขานเข้ามา Infinite Slayer ครับโอ้โหแล้วที่เหลือต้องไปรีบเคลียร์คีบครับ ทำ wave ครับ Ghosty Sport Alpha เมื่อกี้เสียเวลากับเลนกลางนานมากฮะ
ใช่ครับต้องไปทำ wave คืนหน่อยครับผมคีล่าก็ไปทำบนครับผมฉีทำล่างครับแล้วก็ยืนกดดันด้านบนเหมือนเคยครับเหมือนพยายามบี้กัดเดวิดเนาะอืมนะกัดเดวิดนี่หาจังหวะเข้าแสบๆตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับนาซากระโดดไปกลางวงอีกแล้วครับ
นะมาช็อตช็อตช็อต
โอ้แล้วดูครับมีตัดเลือดอยู่นะครับสำหรับตัวของอลิสฮะถามว่าเพียงพอไหมก็อาจจะทำให้นาซาห้าวหาญได้ไม่มากฮะ
ใช่ ใช่ครับผม เนี่ยแต่หลอนเหมือนกันนะโอ้ยด้านล่างครับอันตรายนะน่ากลัวครับเดินผิดซอยนี่ตายนะครับเดอะเวิลด์
นี่ครับ
แต่น่าจะรู้นะครับน่าจะรู้ว่าแฮมอยู่นะครับ เนี่ย
ต้องเล่นหนึ่งสามหนึ่งทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยยิงอัด
โซซิเดตไล่เลยครับผม อ่าเหมือนเดิมครับฟอเรสซองครับช็อตช็อตช็อตนี่ฮะ
โอ้โหมันเจ็บจริงๆครับ
เหมือนจะเบาเนาะ
อ่าไม่เบาครับ
มันเหมือนจะเบานะ
เพราะดูของเอออาญาเนี่ยครับ
ใช่ครับก็มีของนะเออสองชิ้นครึ่งครับแล้วไปเจออย่างนี้ครับผมโอ้เนี่ยแหละของที่ใช่ของที่ใช่ใช่หรือเปล่าโอ้มันแรงมันแรงไอ้หนุ่มโอ้โหกัตตี้มีบอกฉันมีนะ
อินโนเซนต์ อ้าวแล้วลึก
damage แล้วช็อกลงมาครับโอ้เจ้ากระรอกน้อยขอเกาะหน่อยน้องบอย
อือหือไปย่ามใจครับคิดว่า damage จะทันเขาฮะแต่ที่ไหนได้มันไม่พอที่จะเก็บครับตัวของ เดอะเวอร์ให้เร็วครับโอ้
นะฮะแล้วคีร่าก็ไม่ได้เบาครับผม
เอาแล้วครับ combo นี้ครับเริ่มเห็น
เฮ้ย เฮ้ย
ช่องว่างครับช่องทางในการเจาะครับ
เฮ้ย
ดี เค Chipper
หนึ่ง snipe หนึ่ง snipe เอาตัวบังก่อนโคโนโฟครับใช้ทุกอย่างยัดไปหาน้องบอยครับแฮมกำลังมาพร้อมกับเฟนิกซ์ตอนนี้อันตรายอยู่นะครับถ้าจะยังเล่นต่อตรงนี้ครับแต่เหมือนอยากจะอยากจะได้อยากจะโดนครับผมแฮมรอจังหวะตรงนี้ครับจะเข้าไหมครับไม่เข้าครับการจะรอชิงโชคครับปล่อยโฮลี่ดากอนให้เขาไป
โอ้มีกระสุนพุ่งมาแล้วเมื่อกี้ครับแต่เหมือนจะไม่โดนตัวของมังกรสักเท่าไหร่
ครับผม โอ้แต่เมื่อกี้นี่คิดว่าทันนะเจอคาเฟนี่กีร่าที่มีของนะครับลุมลูกทาร่าก็ร่วงนะผม
ใช่ครับแม้ว่าเขาจะไม่มีตัดเลือดก็จริงครับอืมแต่ว่าแอบประมาทไปนิดนึงครับทายาร่า
ใช่แต่
เฮ้ย
อย่าลืมว่าเขาคือทาร่า roam เนาะของมันก็จะแบบต้องใช้มันมันแบบไม่ได้ถึกเหมือนทาร่าเลนแหละต้องรอนะครับ
นั่นแหละครับ
แต่ก็ให้คิดสภาพว่านี่ขนาดทาร่า roam นะครับ
ใช่ครับคือคือแบบคือทาร่าเนี่ยมันไม่ได้เก่งด้วยตัวของมันเอง
<laughs> เออ
เออคือจะเก่งตอนที่ยืนกับเพื่อนได้นาน
ดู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 มันไล่ครับผม โอ้แล้วมาแล้วสตีเลตโฟกัสครับผมแล้วแฮมเข้าไปครับชาร์จมาเดอะบอลเลอร์ใส่ครับผมกดตัวแข่งซื้อเวลาไม่ไหวครับเดอะเวิลด์มันมากเกินไปที่เขาจะรับได้
อลิสครับได้แต่ยืนมองครับบายบายท้องฟ้าและป้อมด้านซ้ายครับก็หายมาหลายไปโดยโกซิตี้
เอ้ยแล้ว คีล่ารอดักอยู่ครับรอเลยครับโอ้แต่ตัวนี้เอาปล่อยมันเดินผ่านไปตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอานะครับส่วนเฟนิกซ์ครับทาเวฟด้านล่างครับรอจังหวะเวลาครับและด้านหน้ามาต่อตรงนี้ครับน้องบอยโดนเจอครับการเดวิดเข้าไปดูใส่ครับทำได้สวยก็แต่แถวหลังยังไงต่อเปิดฟาเลสซองครับโอ้โหทันฟอร์มไปสามตัวแต่ว่าบอกเลยว่าไม่พอเฟนิกซ์ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับผมเราซื้อเวลาเฟนิกซ์ได้เล่นไปส่วนการเดวิดบอกว่าจะเล่นอะไรก็เล่นไปผมอยู่ข้างหลังอะไม่สนใจแล้ว
ตอนเนี้ยท่า Forest Song ครับเหมือนจะเป็นท่าทำมาหากินของอาญาก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามีเวทเยอะๆมีพลังเวทเยอะๆท่าแรกที่ปล่อยเป็นวงๆสโลหนักมากนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ตรงปลายอะนะ
ใช่ครับตรงปลายตรงทางเดินผ่านทั้งหมดแล้วครับ
อืม อืม
เออบอกเลยมันจะทำให้ fighter นะครับไม่ว่าจะเป็นมาหลอกฟอเรนติโน่นะครับเล่นยากครับ นี่ฮะเนี่ยเหนียวมากครับ ดูครับเนี่ยปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยครับมีมงแล้วด้วยนะครับอาญา
ครับผม
มงลงสมุดตัดเลือดนะครับบูมสติ๊กเจาะเวท
ไม่ ไม่ต้องมีฟอร์ตี้ก็หนักได้ครับผมโอ้เรายัดเข้าไปเลยครับผมแล้วเปิดฟอเรสซองครับเข้าไปป่วนครับผมแต่ว่าด้านหน้ามีฟอเรนติโนอยู่ครับตอนนี้กัตเดวิดอยู่ข้างล่างนะครับผมกัตเดวิดโผล่ล่างอย่างนี้ครับเอายังไงครับไม่งั้นเสียฟรีนะต้องกลับไปกันรับ wave ของคีร่าไว้ก่อน กัตเดวิดเห็นแล้วนะกัตเดวิดเห็นแล้วนะไปแล้วจ้าเฟรดดี้แฟนทอมครับ
นั่นแหละ ไม่สู้ครับ โอ้และสิ่งหนึ่งที่ผมดูแล้วแบบอาจจะเป็นปัญหาของ จี เค Chipper โอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ปัญหาของ
เออ
ดี เค Chipper ใช่ไหม
อ่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือการออก Rock Shield ของทาร่าครับมีเพียงแค่
อ่า
ทู Damage นะครับอ้าวจริงมี ทู Damage สองตัว ตัวของฟอเรนติโนกับตัวของอ่ามาล็อกนะครับ